โอ้ป้อนหนูดีๆหน่อยหนูหิวข้าวมากเลยเนี่ย แกะเร็วแกะเร็วจะกินปลาทูต้องป้อนนะงั้นหนูไม่กินนะ งาบงาบงาบ อร่อยจังเลย นี่ต้องกินแต่เนื้อมันขี้มันไม่กินนะ นี่โอ้ยอะไรติดฟันไม่รู้อะ กินก่อนแงบแงบโอ้โหเนื้ออร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย กระดูกหนูไม่เอานะหนูกลัวติดคอ นี่หนูจะกินแต่เนื้อมัน มีไข่ไหมมีไข่ไหมหนูจะกินไข่มันด้วยไข่ปลาทูอ่ะ ต้องป้อนหนูนะงั้นหนูไม่กินแงบแงบ ทำไมมันอร่อยแบบนี้ จังกินเยอะๆตัวถึงจะโตโต วันนี้ได้กินอาหารอร่อยปลาทูนึ่งวันนี้หนูจะกิน3ตัวเลยนะ นี่เลยมา ป้อนดีๆป้อนดีๆ อ๋อว้ายไม่เอาแล้วอิ่มแล้วกินแต่ปลาทู